ถามว่าเพิ่งมีแฟนต่างชาติ เพิ่งคบหากัน เพิ่งเดทกัน เพิ่งเคยเจอกัน แล้วเขากลับไปประเทศเขานะคะ แล้วหลังจากนั้น มีแผนจะแต่งงานกัน แล้วมาโพสต์ถามว่าถ้าเขาตายแล้วเราสามารถจะได้รับเงินบำนาญต่อจากเขาไหมอะไรนู่นนี่นั่น เราจะได้รับมรดกไหมนะคะ ประเทศนั้นประเทศนี้ก็ว่ากันไปนะคะ แต่งงานกี่ปี หลังสามีตายถึงจะได้เงินแม่ม่ายเงินบำนาญเงินอะไรต่อจากสามี ถามว่าผิดไหมที่มาถามแบบนี้ หรือต้องการอยากได้เงินเขาทั้งที่ยังไม่ได้แต่งงานกัน ไม่ผิดนะคะ คือมันเป็นอะไรที่เราจะต้องรู้ไว้นะคะ ว่าเราแต่งงานไปแล้วเกิดอะไรขึ้นกับสามีเรา เรามีส่วนได้ส่วนเสีย เราจะต้องใช้หนี้แทนเขาไหมเราจะได้เงินอะไรมาชดเชย เราไหมไม่ผิดนะคะ อย่าคิดมากนะคะ สามารถถามได้ อยากรู้อะไรถามในโลกออนไลน์เนี่ย มีหลายกูรูที่สามารถให้คำตอบเราได้นะคะ ไม่ต้องไปกังวล หรือถ้าเรา ไม่กล้าถามแฟน เพราะว่า กลัวว่าเขาจะคิดว่าเราต้องการที่จะได้เงินเขาแต่งงานเพื่อหวังเงินเราก็ไม่ต้องถามเขาโดยตรงก็ได้นะคะ เราถาม อ้อมๆเอานะคะแล้วก็ เข้ามาถามในกลุ่มมาดามต่างๆ ของประเทศต่างๆได้นะคะ แต่ก็จะมีบางคนที่เข้ามากระแนะกระแหนนะว่า เฮ้ยเขายังไม่ตายเลยทำไม อยากได้เงินเขาแล้วเหรอ คุณต้องการเงินเขาหรือว่าคุณรักเขา คุณไม่ต้องไปกังวลนะคะ เพราะว่า ความรักสมัยเนี้ย มันต้องควบคู่ ไปกับ เงินนะคะ turn radio นะคะมันต้องควบคู่ไปกับเงินตรานะคะ เพราะอะไร เพราะว่า รักอย่างเดียว มันไม่พอหรอกนะคะ มันจะต้อง มีเงินควบคู่กันไปด้วย ไม่ต้องรวยล้นฟ้านะคะ แต่ว่า สามารถ ดูแลเราได้นะคะ แล้วก็ไอการที่จะไปช่วยกันทำมาหากิน มันไม่ใช่ปัญหาเลยนะคะ ไม่ใช่ปัญหา เลยสาวไทยหลายคนก็เต็มใจที่จะไปช่วยสามีหาเงินอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นแล้วการเข้ามาถามแบบนี้ ป้าแก้วเห็นหลาย ๆ คอมเมนต์นะคะ ที่ บอกว่า ยังไม่ได้แต่งเลย รอให้แต่งก่อน ไม่ได้หรอ ยังไม่ได้ไปอยู่ด้วยกันเลย เขาจะเอาจริงไหมอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ มันเป็นการที่ทำให้ เราไม่กล้าถาม ดังนั้นแล้ว เราเข้าไปถามอะไร เราก็ไปอ่านเอาใจความสำคัญที่เขามาตอบคำถามเรานะคะ ไม่ต้องไปสนใจกับ คำตอบแบบ toxic toxic หลายคนอาจจะงงอีหยังว่า toxic ก็เป็นคำพูดลบๆ ด้านลบๆทำให้เราจิตตกทำให้เรารู้สึก fail รู้สึกเสีย self รู้สึกไม่ดีอะไรแบบเนี้ยนะคะเอาละค่ะ วันนี้ป้าแก้วจะไปทำงานนะคะ มันก็จะมีคุยจากในบ้าน คุยเดินออกมาก็จะเป็นมืดๆสว่างๆหน่อยนะคะ ไปแล้วค่ะ Oh, traffic.
It's really bad.
Oh, today not Sunday, yeah. ตอนนี้7โมงครึ่งนะคะ7โมงเช้าครึ่ง <laughs> ยังมืดอยู่เลย รถติดมากนะคะ มันก็จะติดตรงนี้เพราะว่าข้างหน้ามันเป็นหนึ่งสองสามแยกนะคะสามแยกแล้วก็เป็นติดไฟแดง มันก็จะติดช่วงนี้หลังจากที่ผ่าน junction ตรงนั้นไปแล้ว มันก็จะโล่งนะคะ แต่ก็ไม่แน่หรอกเพราะว่าวันนี้วันพฤหัสนะคะ แต่ถ้าเป็นวันอาทิตย์น่ะจะถนนจะโล่ง